สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมะลิมานำเสนอการปลูกผักบุ้งไว้ทานกันนะคะ เรามาลงมือทำกันเลย เราไปเตรียมอุปกรณ์กัน ขั้นตอนที่หนึ่ง
Wow.
เราต้องมีเมล็ดพันธุ์ก่อนนะ นำเมล็ดที่ได้มา มาแช่น้ำ หกถึงแปด ชั่วโมง จะช่วยให้งอกไวกว่าเดิม
มาถึงขั้นตอนที่สองกัน ดินต้องเป็นดินร่วนซุย ระบายน้ำดีนะคะ ถ้าอยากให้ผักโตเร็ว เติมปุ๋ยคอกนิดนึงก็ได้ค่ะ
หว่านเมล็ดให้กระจายทั่วๆ จากนั้นกลบดินบางๆ ไม่ต้องหนามากค่ะ ผักบุ้งชอบความโปร่ง รดน้ำเช้า เย็น ให้ดินชุ่ม แต่ไม่ให้แฉะนะคะ ประมาณ สามถึงห้า วัน ก็เริ่มเห็นต้นอ่อนแล้วค่ะ ผักบุ้งโตเร็วมากๆเลยค่ะ แค่ สิบถึงสิบสอง วันก็สูงแล้ว อย่าลืมรดน้ำทุกวันนะคะ เมื่อผักบุ้งสูงประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซน ก็เก็บได้แล้วค่ะ ดึงเบาๆ หรือใช้กรรไกรตัดก็ได้สดมากๆ เห็นไหมคะ ปลูกง่ายมาก ผักบุ้งสดๆ ทำได้หลายเมนูเลยค่ะ